สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปาย FC หมอลำเพชรลำเพลินสุขุมสุขครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดพี่น้องครับมันพาพี่น้องมาเอาบุญนะครับพี่น้องครับโอ้ เบิ่งพี่น้องครับ เพิ่นจะได้บุญได้กุศลแห้งครับพี่น้อง คน
ขออนุญาต
หลายครับพี่น้องครับ
หลวงพี่
พากันมาเฮ็ดบุญโอ้ยอนุโมทนาบุญนำกันนะพี่น้องนะครับ ชิงกันเฮ็ดบุญครับพี่น้องแย่งกันเฮ็ดบุญอยู่เลยครับ
ไว้ที่ปากไปเลย
เอาตอนนี้กำลัง พากันจวดอยู่ นะครับพี่น้อง ก็ได้บุญหลายแห้งครับพี่น้อง
ครับใช่
คุณป้าสายจวดคุณแม่พร ป้าหน่อย ตามมาเบิ่งข้างนอกครับพี่น้องครับ บรรยากาศข้างนอกครับ รอบๆเด้อครับเบิ่งรอบๆครับ
ต้องเขาด้วยหลังจากที่
ตอนนี้ก็ หลังจากที่ถวายให้พระเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นฉันเสร็จแล้วก็เป็นก็สิเอา ข้าวมายายข้างนอกครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างนอก
ที่กรรมการ
ข้างนอกเพิ่นก็สิเอาเชือกมาขึงไว้อยู่ครับ มันเป็นประเพณี ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับพี่น้องอันนี้ นะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ถวายพระแล้วก็ทุกคนก็สิออกมาข้างนอกครับ รอสัญญาณในการ ถวาย ไอ้ภูตผีปีศาจเทวดาอารักษ์กับปู่ย่าตายายเฮานะครับ เสร็จแล้วเก็บไปใส่ไฮ่ใส่นาครับเพิ่นว่า สลากกระพัดข้าวสากตัวนี้นะครับที่ยายให้เพิ่นแล้วก็เก็บไปใส่ไฮ่ใส่นา ใส่หม่องเฮือนครับหม่องอยู่หม่องเซาครับพี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็อยู่วัด วัดกลางบ่ครับวัดกลางหมู่ 14บ่ครับนี่
เขาบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
แกรางวัลครับ
ยังบ่มีครับ โอ้ย ก็จะได้บุญหลายครับพี่น้อง วันนี้คนมาตามว่า100กว่าพุ่นนะครับพี่น้อง
เอาอ้อยไปใส่แล้ว
ได้สัญญาณแล้ว สัญญาณแล้วก็จะมาใส่เชือกที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ ของไผของมันครับหม่องไผหม่องมัน เสร็จจากมื้อนี้แล้วเพิ่นสิเก็บไปใส่ไฮ่ใส่นาครับ ถวายพระแล้วนะครับมันเป็นประเพณีดั้งเดิม โอ้ย ก็จะได้บุญได้กุศลแฮงครับพี่น้องครับ บางคนก็บ่ใส่เชือกก็ใส่ตามต้นไม้ครับ ใส่ตามต้นมงต้นไม้สวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
อันนี้ก็ได้ต้นไม้ต้นหนึ่ง
ของแม่แดงนี่ ตาแม่แดง แม่แดงก็ได้เลย
เลือกเอาหม่องไผหม่องมันครับ สาธุครับอนุโมทนาบุญนำกันนะครับเด้อปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะครับผม แยกย้ายกันไปใส่ครับ อนุโมทนาบุญนำครับ ของลุงตู่กับป้าหน่อยครับทั้งพี่ครับ ป้าหน่อยก็มาจัดอยู่ครับเนี่ย น้ำเพิ่นดู มาทุกปีแต่ก่อนสิเป็นแม่สุภาพครับคุณนายแม่สุภาพมา ปีนี้คุณนายแม่ออกงานก่อนครับก็เลยบ่ได้มาครับ เพิ่นก็สิสาฝากให้ คุณนายลำพันธ์ตัวเฮ็ดครับพี่น้องปีนี้ ได้แล้วนะครับ โอ้ ประเทศนี้แต่ละบ้านบ่คือกันครับแต่ว่าแถวสกลเขาสิบ่ได้เฮ็ดจังซี่นะครับ แถวสกลเนี่ยเขาจะไปย้ายตั้งแต่ตี 4ตี 5ตี 3ตี 4ตี 5ครับ แล้วก็ ย้ายแล้วแล้วก็ อีกชุดหนึ่งแล้วก็เอาไปลงวัดให้พระสวดแล้วก็สวดแล้วก็มาย้ายอีกชุดหนึ่งคือกันครับพี่น้อง <laughs> นี่ แต่ละบ้านบ่คือกันครับ
หน่วยกันร่วมใส่กันไป
เอา เพิ่นพาเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดตามเพิ่นครับพี่น้อง หลายคนก็ไปย้ายตามต้นไม้ครับแยกๆกันไปชั่วโมง บ่ต่ำกว่า200กว่าครับ เกือบ300ครับคนอยู่นะครับ อนุโมทนาสาธุบุญครับ เพิ่นว่านี่ การผู้ใดบ่มาลงจังซี่นะครับ บัดยามมัน ญาติพี่น้อง พ่อแม่บรรพบุรุษมาเนี่ยหิ้วกระต๊อกกระตาส่วนกันมาเนี่ย มาแล้วบ่ได้รับก็สิฮ้องไห้กลับคืนนะครับ เพราะว่าผู้ใดบ่ลงก็กินนำบ่ได้ครับ พ่อแม่ก็สิท่ากินนำลูกนำเต้าอย่างเพิ่นว่าครับ เป็นประเพณีสืบทอดกันมาครับ เนี่ย พ่อแม่ก็สิหิ้วตะกร้ามาแล้วเนาะแม่สุภาพแม่สุภาพว่ายังไงนะ
นี่ค่ะบอกมาหมดเองถือตะกร้ามาไม่ใช่ไม่มีของไม่มีอะไรร้องไห้ลูกกูไปไหนหลานกูไปไหนเนาะ
อันนี้เรียกก็ยังญาติทางแม่สุภาพก็เรียกก็ยังเนี่ย
เรียกหมดแล้วก็ญาติก็ฝั่งฉันเนาะยายภาพ
เพราะว่าแม่สุภาพปีนี้แกไม่ได้มาเนาะปกติแกจะเป็นคนพาทำ
แต่ฉันก็ทำลำพันธ์ก็ทำ
โอ้คุณนายลำพันธ์มาช่วยครับโอ้โต้โต้สวัสดีครับโอ้สาธุสาธุเข้ามาแล้วครับเนี่ย
อันนี้ก็เรียกต้นฝั่งเดียวกัน
โอ้คุณยายสุภาพส่งรายชื่อมาให้เรียก
อัน
ไม่เป็นไรอยู่ได้ มีแล้วมีแล้วมีแล้วคุณ
ไหน
ทางคุณก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านสายจวดกับคุณนายพรอภิรดีครับพี่น้องครับ ยายเสร็จแล้วถ่านะครับเนี่ย ถ่าให้เพิ่นขนใส่ตะกร้าแล้วอะไรให้มันกินแล้วก็สิ เฮาก็สิเก็บเอาส่วนที่เพิ่นกินแล้วนะครับเอาไปใส่ให้ใส่ให้หน้าใส่ตะกร้าแล้วก็เอาไปใส่เวทีเนี่ยครับ แล้วก็เอาไปใส่หม่องเฮือนเนี่ยครับ ทั้งสี่มุมสี่ทิศครับ หม่องใดที่ว่า ให้เจ้าที่เจ้าทางครับให้ผีไล่ญาติอย่างจริงก็ว่ากันไปครับพี่น้อง จวด หอบใส่ตะกร้าเมื่อผู้ใดบ่ได้มาผู้ใดบ่ได้มาก็บ่ได้เมื่อแล้วเนาะกินน้ำกันก็บ่ได้อีกได้นี่
แต่ที่หานั่งไห้ย่อยๆแล้วนะ
ถือตะกร้ากลับคืนเนาะ
ร้องไห้แล้วก็ไอ้หินมันเบาไม่ได้ก็เอาหินใส่ เออได้ เอาหินใส่มาให้มันหนักให้เหมือนคนอื่นเขา คนอื่นเขาได้ไปเขากินกันอิ่มตัวเองไม่รู้ทำยังไง เดินมาก็เก็บเอาหินใส่ตะกร้าเหมือนได้ไปของหนักไป หิ้วไปเฉยแต่ทำอะไรไม่ได้กินก็ไม่ได้
สำหรับพ่อแม่คนไหนที่ยังไม่ได้ไปเกิดเนาะ ส่วนไหนที่ไปเกิดเขาก็จะไปเกิด
อะไรเขาขอให้ทำข้าวสองอย่าง ประดับดินกับข้าวสาก
เออ ปีหนึ่งเนาะ มีสองครั้ง
แต่เราไม่เคยได้ทำข้าวประดับดิน
แต่ทางสกลเขาจะทำไม่ทำเหมือนกันนะ ประเพณีไปประเพณีมันเนาะ
ไปสกลทำสองอย่าง ฉันอยู่กับแม่ ฉันก็ทำสองอย่าง แต่อยู่นี่พากันทำอันเดียว
แต่เขาไม่ได้เอามาอย่างนี้เหมือนเวลานี้ใช่ไหม เขาไม่ทำอย่างนี้ใช่ไหม
เขาทำตอนเช้าอันนั้นน่ะ แต่ดึกนู่นน่ะ
แต่ดึก เออ
ข้าวประดับดินน่ะแต่ดึก ไปแต่ดึกหมาเห่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนอยู่
สวัสดีครับป้าโอ ยุส โอ้ คนอยู่ในจังหวัดนี้เนาะ ปกติประเพณีปกติคือกันนี่แหละเนาะ แต่ว่าแถวบ้าน
แต่ตี 4 พุ้นเด้อ
ตี 4 ตี 3 ตี 4 ตี 5 น่ะ
ตี 3 ตี 4
ผู้ใดสิไปนำ
ไปได้ล่ะ
ทางวัดยาย
เออ หมาเห่าหมาหอนแซวซะ ประเพณีไม่เหมือนกันเนาะ เอาพี่น้องครับ นี่ก็บรรยากาศตอนนี้ก็จังไดล่ะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นที่เอามายายเพิ่นก็ถ่าเอาอยู่ครับนี่ ถ่าเอาให้เพิ่นขนหมดแล้วก็ถ่าเอาไปใส่ไฮ่ใส่นาใส่ตะกร้าใส่เวทีคือว่าล่ะครับพี่น้อง เป็นความเชื่อมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พี่น้องครับ เอาโอเคพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สิบ่มีหยังหลายนะครับ ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้นะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ นี่บรรยากาศ อันตัวเตี้ยนๆ นะครับพี่น้อง เบิ่งแล้วเมื่อแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ แต่ก่อนเพิ่นสิเฮ็ดในศาลานะครับ ศาลาเนี่ยหลังคารั่วก็เลยบ่ได้เฮ็ดครับ ก็เลยย้ายมาเฮ็ดศาลาข้างล่าง อนุโมทนาสาธุบุญครับพี่น้อง